สวัสดีครับ มาตกปลาแล้วครับ เดินของครับ สวัสดีครับ มาตกปลาแล้วครับ กราบสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมอีกแล้วครับ น้าปั่นจากช่องปั่นปอปลานะครับ วันนี้ก็จะพามาตกปลา ชิงหลิวอีกแล้วครับ
Okay.
หมายก็ ไม่รู้จะไปไหนครับฝนตกด้วยแดดออกด้วยครบครับเปียกยันไข่เลยครับวันนี้โอ้โห เอาละครับวันนี้ก็จะเป็นการตกชิงหลิวในระยะ 3.6 นะครับ ก็จะเน้นพวกปลานิลปลาเกล็ดเนี่ยแหละครับ ได้นวลจันทร์ก็ดี จะได้หมูได้ครับ เอาละครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับไปตกปลาดีกว่าครับ เอาละครับ อาจจะมีเสียงลมเข้าบ้างเป็นบางช่วงๆนะครับเพราะลมแรงมากเลยครับทั้งฝนทั้งลมทั้งแดดเลยครับวันนี้ มาแปลกเลยครับอากาศ
Okay.
โดนครับ ขยับขึ้นคอเลยครับอันนี้โดนปลานิลนะครับ อู้มันสู้ดูมันสู้ครับ เอาละครับนี่ อ๋อ ปวนเปลี่ยนอยู่นานแล้วนะครับ โอ้ไถเป็นดีครับ นี่ ยังไม่หยุดยังไม่จบ อย่างนั้น สวยงามครับ ไปนะครับ กดมาสักตัวเนาะพอยังดีกว่าไม่มาครับ ถอนนะครับถอนสวยด้วย มาอีกตัวนะครับปลานิลไซส์อีกแล้วครับ โย่ ต่อ ลงมิดด้ามไอ้ลงมิดทุ่นเลยในตัวนี้โอ้โห ต่อตะกลับนะครับ โอ้ยเนาะ ต่อแล้วครับ โอ้ยหมดแรงเลยครับทั้งวันครับ ตั้งแต่ช่วงเที่ยงมาเนี่ยโอ้โห ปลาไม่กินเลยครับ ได้ตะเพียนตัวใหญ่มา2ตัวครับ เดี๋ยวเหลือเวลาอีกตอนนี้ 4:15 นะครับเหลือเวลา2ชั่วโมงเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะได้เพิ่มไหมนะครับ
Okay.
ไปลุยครับ ขออภัยเสียงตัดหญ้านิดนึงครับ โอ้โหโคตรใหญ่เลยครับ ของป่องเลยนะมึง2 นิ้วครับ เปียกฝนอีกแล้วครับนะ
Oh no!
โดนครับโดนของครับ หลุด โอ้ ผมว่าแล้วมันต้องมีปลาใหญ่เข้า มาในนวลจันทร์นะครับ มาขึ้นมาสิ โอ้โหเสียใจเลย เอาบรรยากาศให้ดูครับ ชุ่มฉ่ำเลยครับ ครับเมฆครับ โอ้ยเนาะ เลอะเทอะหมดแล้วครับแฉะอิเละเคคาหมดครับ ปลาก็ยังกินอยู่นะครับ โอเค เลิก เอาละครับนะ เหนื่อยครับ ทั้งวันแล้วครับวันนี้ ผมจะสรุปผลงานให้ดูนะครับ ก็ผลงานก็เป็นอันใช้ได้อยู่ครับวันนี้ ยังไงนะครับฝากนิดนึงนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนนิดนึงครับกดไลค์ให้นิดนึงครับจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำช่องครับ นี่นะครับผลงาน โหเลอะเทอะหมดเลยครับโอ้ยยอ เจ๋วเลยครับปลานิลโบ้2ตัว